เราจะไปไหนกัน
กระท่อม
ไปกระท่อมเหรอทุกคน โอเค
แม่เมื่อกี้หนูคืนน้ำ
ไปค่ะ
ไม่เคยไปมาก่อนเลยนะค่ะรองเท้า
เดินมาเดินมาเดินมาเองเดินมา
เคยมาเหรอ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ปลอดโปร่งค่ะเชิญค่ะ
แล้วเราปิดยังไงปิดไม่ได้จริงเหรอเดี๋ยวทำ
ค่อยๆเดินเด้อ
นี่ค่ะฉันของ
ความพิเศษของที่นี่คือใกล้ชิดธรรมชาติ
ไม่ตกได้เหรอ
อ๋อแล้วนี่ก็คือปิด
เป็นไงฮัลโหล เธอวิวดีไหม
เห็นชักโครกด้วย
โอ้โห พวกเธอสวยมาก ระวังหล่นนะ
เดี๋ยวหนูจะลงแล้วค่ะ
ต้าที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
สนุก
สวยไหม
ไปไหน
ด้านล่างคือกำลังรดน้ำต้นไม้ คุณแม่ยก say hi ค่ะ เวลเวลเวล
จะคลอดแล้ว
ดีไหมพวกเรา
นี่มาดูแล้ว
เออเต็มหูเลย พวกเรา
เอ้ยจะมือแล้ว
เอ อวู้
ธรรมชาติธรรมชาติมาก
อีกที ลงไปแล้วครับ เย้
อีกอ่ะ
อะไรนะ
จะขึ้นอีกอ่ะ
อยากขึ้นอีกเหรอ เปิดกระท่อม เปิดหน้าต่างเลยค่ะ
เปิดกันเถอะ
ต้องใช้แรงนิดนึง ถ้าเป็นแรงเด็กๆนะคะ
ไม่กระทั่ง
เป็นยังไงบ้างไหนดูซิ เปิดแล้ว เปิดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
กระโดด ดี ปิดไม่ได้
ที่ปิดก็คือ แบบนี้ ปูผ้าเร็ว
ไปเอาหมอนนู่นมา
เร็ว พนักงาน เร็วๆค่ะ พนักงาน ขอบคุณพนักงาน ขอบคุณพนักงานมากนะคะ ที่มาช่วยทำในวันนี้
เริ่มผุแล้ว
ใครดีที่สุด
ใครดีสุดดีทั้งคู่เลย ให้10 ดาว ดีกันคนละแบบ
แต่ว่าอีกใกล้1 ล้านดวง
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่า
ต้าไปไหนต้า ขอบคุณพวกเธอมากเลย ที่นี่เป็นยังไงบ้างพวกเธอ
สนุกมากสนุกมากสนุกมาก
สนุกมาก จมูกมาก สนุกมาก
ขอลูกนึงขอลูกนึง
อะไร
สองสามบ๊ายบาย ที่นี่ที่ไหนคะ
Royal Mountain Hut
Mountain Hut วิวเขาหลวงฟาร์มสเตย์จังหวัด
ราชบุรีค่ะ
บ๊ายบาย
วิดี